มาดูเหตุการณ์นะครับ รถไฟตกรางที่กุยบุรีนะครับเนี่ยเมื่อตีห้าวันนี้นะครับ รถเจ้าหน้าที่ก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้ที่รับทราบมาคือยังไม่มีใคร เสียชีวิตนะครับ นะฮะ สามโบกี้นะครับ ประมาณตีห้า ทางรถไฟก็ตรงนั้นก็คดเคี้ยวไปหน่อยนะครับไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ พี่รู้ไหมครับว่าเขาตกตกรางเนื่องจากอะไรครับ ไม่รู้นะฮะแต่ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะที่ได้ ครับอ๋อเพิ่งมาเห็นเหมือนกัน ภาพและเสียงชัดไหมครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างกัน นะครับ ที่เห็นด้านหน้าคือ รถไฟ ล่วงตกรางนะครับ ลงจากชานชาลาอำเภอกุยบุรีนะครับก็ล่วงมาเลยนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟกุยบุรีนะครับ เดี๋ยวลงไป ทำ ตอนนี้ผมอยู่สะพาน ลอยนะครับก็ลงมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูก็ได้รับทราบข่าวตั้งแต่ เมื่อกี้นะครับก็เพิ่งตื่นนะได้เห็น โพสต์ตามข่าวต่างๆก็ขี่มาดูนะไม่ไกลบ้านผมมากนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงผมไหม ขอขอขอเทสเสียงเทสภาพหน่อยกระตุกไหม กดไลค์ผมด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกุยบุรีนะครับรถไฟตกรางนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินเห็นข่าวเห็นปุ๊บก็มาดูเลยแล้วมีใครเจ็บมีอะไรไปเลยไหมครับ ไม่มีเสียชีวิตนะฮะ ครับเหตุเกิดกี่โมงไม่รู้ ตีห้าครึ่ง แล้ว เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับสาเหตุ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เห็นทางเบี้ยวเลยไปเที่ยวตรงนั้นมีช่วง คดเคี้ยวอยู่หน่อยฝนตกหนักเมื่อวานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ครับ ตอนนี้ที่รับทราบก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ที่อำเภอกุย ไม่ได้ตกรางมานี้มานานแล้ว แต่เมื่อก่อนมี สมัยก่อนมีที่กั้นเนี่ยก็มีชนกันบ้างบางครั้ง
นี่คือถนนเส้นเก่า
ใช่เส้นเก่าเนี่ยครับตรงนี้ ครับ
จริงๆไม่น่าเลยนะ
บ้านเราไม่เคยมี
ผมเห็นเพจทางบางพานโพสต์ก็นึกว่าบางพานไม่ได้สนใจเอาเฮ้ย เห็นที่กุยนี่ว่าก็เลยวิ่งขี่มาดู
ลงมานานแล้วไปเหยียบปุ่มลง
ใช่ผมตื่นมาผมเพิ่งตื่นก็เห็นเลยขี่มา
มีบางสะพาน
ลงรูปมาตั้ง
สามปีที่แล้ว
ลงรูปมาตั้งแต่เช้าเลย
ครับ อืม
บางสะพานสองโบกี้ที่มันหลุดเลยนะสามปีที่แล้ว
ครับ นะครับด้านหน้าผมก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งนะฮะ เพื่อความปลอดภัยแห่งคนกุยนะครับก็ข้ามไปฝั่งไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ เนี่ยฮะเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นทางข้ามทางรถไฟนะครับเป็นที่กั้นนะแต่ตั้งแต่ทำสะพานเสร็จก็ ไม่ได้ใช้แล้วครับ นะก็ ดีนะครับปลอดภัยกันทุกคนนะครับ นั่นอำเภอกุยบุรีนะครับ ด้านหน้านู่นนะครับสถานีรถไฟอำเภอกุยบุรีนะครับมีเจ้าหน้าที่ก็มารอกันตั้งแต่หัวค่ำกันแล้วนะครับเนี่ยฮะ ครับนี่ฮะ นี่ครับฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รางตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรียก
ด้านหน้าก็เจ้าหน้าที่ ด้านหน้า ด้านหน้านะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มา สืบสวนดูก่อนเบื้องต้นนะครับว่าเกิดเหตุเกิดจากอะไรนะครับ นะฮะ ทั้งหมดสามโบกี้นะครับ ปลอดภัยทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดินดูกันใกล้ๆครับ ไม่ได้เกิดขึ้นนานแล้วนะครับที่อำเภอกุยบุรีนะ เดี๋ยวพาไปดู สภาพ นี่ครับ นักข่าวก็มารอทำข่าวกันนะครับด้านหน้าเลย นะครับ ผมต้องถ่ายคลิปไปด้วยนะไลฟ์สดไปด้วย ภาพอาจจะสะเทือนหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูใกล้ๆกันเลยนะครับนะฮะ ตรงนี้ก็รางเก่านะครับ สภาพของก็เอาลงมาประมาณนี้นะฮะ เราไม่ได้เข้าใกล้มากนะครับปลอดภัยครับ ต้องดูรถด้วย นี่เศษของที่ว่ากำลังไว้ก่อสร้างก็ยังวางตรงนี้ลงล่วงลงมาเลยนะครับ เป็นรถปรับอากาศนะครับนอนชั้นที่สองนะครับ ประมาณนี้เลย ด้านหน้าก็ เป็นชานชาลาที่จะเข้า อำเภอกุยอยู่นะครับสถานีรถไฟอำเภอกุยนะฮะ ครับเดี๋ยวสอบถามนักข่าว ที่มีคนเป็นไงบ้างครับ มีใครเป็นอะไรบ้างไหม
ยังผมยังเพิ่งมาถึง
ยังไม่ เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ไม่รู้ว่า
ตอนนักข่าวที่
ข้อมูลเขา
สำนักต่างๆก็มานะครับเพราะว่ารอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
นะครับ ดูว่าเหตุเกิดจากอะไร แต่ตะกี้ที่ได้ยินมาเบื้องต้นคือยังไม่มีใครเสียชีวิตนะครับมีผู้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ พอเพิ่งอาจจะเพิ่งออกจากชานชาลาด้วยเลยอาจจะไม่แรงมากหรือยังไง นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ สถานีรถไฟกุยบุรี อ่ะเดี๋ยวผม ขอถ่ายรูปไปด้วย ภาพและเสียงสมูทกันไหมครับท่านผู้ชม มือจะสั่นนะผมถือกล้องอยู่สอง อันนะนะทีเนี้ยไลฟ์สดอันแล้วก็ถือถ่ายรูปถ่ายคลิปอันหนึ่งอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ นะฮะ เข้าไปดูใกล้ๆก็ได้
งั้นแต่ว่าก็คือสี่หกสองตู้สามแปดหนึ่งตู้แต่เขา หลุดไปข้างหน้าที่หลุดไปนี่คือตู้ปกติ ไม่ใช่ตู้นอนนะตู้นอนยังไม่มีนะ อันนี้คือนอนสามนั้นรอดไป ถูกไหม มีนอนที่เราอยู่สี่พันครั้งแรก มีห้าตู้ใช่ไหมตู้นอนมีห้าตู้ของสามแปด ถูกไหมหลุดมานี่ตู้หนึ่ง แล้วมันหลุดไปรางไหนรางรถ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับตอนนี้ก็มาสืบ
แล้วตอนที่ไปได้คือไปเข้าทางสนาม ใช่หลุดไป
ใช่ แล้วผมเป็นวิ่ง
ท่านผู้ชมภาพและเสียงชัดไหมครับ
วิ่งปกติของมึงก็
เขาวิ่งรางเนาะ
เวลาเขาไปทำงานนี้
แต่ปกติแล้วถ้าจะเข้าพลังนู้น
แล้วอะไรที่ต่อจากกรุงเทพอะไรข้อมูล อะไรไปไปไปต่อขบวนที่หาดใหญ่ก็มีต่อโบกี้ที่หาดใหญ่ด้วย
เพราะว่าเวลารถมาจากคุณครับอันนี้มันอยู่ท้าย
อืม
ท้ายฝรั่งครับต่อท้ายต่อที่กันนะ เพราะว่าเวลาวิ่งออกจากไหนวิ่งออกจาก
โบกี้หลังสุด
ที่ต่อหลังสุด
พี่นี่รู้ไหมครับ ว่า ไม่รู้ครับว่าเกิดจากขาขึ้นขาลงครับ รถไฟนี่ขึ้นหรือลง
ไม่รู้ผม
ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหตุเกิดตีห้านะแต่ดูมาชนด้านด้านนี้น่าจะเกิดจากขาขึ้นนะ แต่ขึ้นไป ฝั่งกทมนี่ครับ เฮ้ยชนะนี่ขาขาลง ชนะขาลงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ทางด้านนี้ได้ไง เดี๋ยวเข้าไปดู เนี่ยขาลงขาลงนะครับ ให้เป็น ทางขาลงนะครับดูกันยาวๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูกันใกล้ๆสภาพ อันนี้เกิดเกิดจากขาลงใต้ใช่ไหมครับ
ทำที่
ขากรุงเทพอ๋อมาชนนี่เลย แล้วหัวขบวนอยู่ไหนไปแล้วไปก่อนแล้วนะครับ เกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ตรวจสอบกันอยู่นะครับประมาณนี้เลย เพราะว่า ยังไม่มีใครทราบสาเหตุนะครับ แต่เห็นนะรถไฟ ทาง คดเคี้ยวอยู่ข้างหน้านะได้เกิดจากทางด้านหน้าเลยแล้วก็ มาไม่รู้ว่าเกิดจากฝนตกหนักเมื่อวานด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้นะครับรอที่ตรวจสอบนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเก็บหลักฐานตรวจสอบอยู่นะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนนะครับผม คงรายงานแค่นี้แหละครับพอรู้แล้ว อันนี้เจ้าหน้าที่ก็นำของที่บนรถไฟออกมาข้างล่างครับนำสัมภาระต่างๆครับในประมาณนี้เลย นะครับเพื่อเคลียร์โบกี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บสัมภาระต่างๆที่อยู่บนรถนะครับเคลียร์ลงมาก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพอาจจะเสือนะผมถ่ายคลิปสองมือไลฟ์สดด้วยเอาไว้ถ่ายคลิปด้วย เพื่อจะได้ให้ดูภาพกันเต็มๆเพราะไลฟ์สดอาจจะภาพจะเบลอๆไม่ชัดนะครับ ผมก็เลยต้องถ่ายคลิปอีกเครื่องนึงไว้เดี๋ยวก็มาตัดต่อรายงานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทางเก่านะครับ สถานใหม่ก็ด้านนู้นที่สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วก็คือเหตุเกิดจากรถไฟนะครับ ขาขึ้นกทมนะครับ ก็ล่วงอยู่สามชานชาลานะครับส่วน เอ้ยล่วงสามโบกี้นะครับ ก็ล่วงไป จากทางรถก็ล่วงจากทางรถไฟไปสามโบกี้ครับส่วนหัวรถจักรก็นำ หน้าไปกทมแล้วนะครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ถ่ายรูปด้วย นักข่าวก็มากัน ส่วนด้านหน้าผมนะครับเป็นจุดยูเทิร์นเกือกมาที่จะลงมาฝั่งครับกุย กุยมาลงมากุยเหนือนะครับ เนี่ยจากกุยบุรีแล้วลงมาทางกุยเหนือแล้วทางข้างหน้าคือไปทางใต้นะครับ ประจวบ นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วครับโอเคนะครับขอจบรายงานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นะ อาจจะไม่สมมตินะผม แสง แสงหน้าก็คือต้อง ถ่ายรูปเก็บรูปเก็บรูปภาพก่อน เอาผ่านเอา อันนี้ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดต่อเพราะว่าไลฟ์สดที่ภาพไหมมันเสียงมันกระตุกเอาแคบ ตัดตัดต่อเข้าไป
แล้วที่ รางรถไฟมันทับคนอยู่ไม่ได้
ผมไม่ไปครับพี่ชายไม่ได้ไป ผมถ่ายแถวๆนี้ใกล้ๆบางที ใช่ ครับ โอ้ ครับ ครับ นี่บอกไปใกล้บ้านนาทีดูได้แป๊บเดียว จุด จุดจุดนี้นะครับเมื่อก่อนนะที่ยังไม่มี ทำทางเนี้ยประมาณหลายมีคนมีอุบัติเหตุชนสองครั้ง ที่ผมเห็นนะ แต่นานแล้ว ชนข้ามรถไฟมันดับ รถมันดับ ลงทางรถไฟพอดี พอรถดับปุ๊บก็ รถไฟชน หลายปีแล้วแล้วก็มีเมาเหล้าข้ามอีกคนก็ชน อ่านคอมเมนต์หน่อย กดไลค์ย้ำผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่าที่ห้าอยู่นี่
ที่เดินเข้าไปดูมาแล้ว
ห้าจอดเรือ
โอเคเรายกขึ้น
ตีห้าไม่มาดูแลให้เขาก่อนผมว่าได้ยินมูลนิธิวิ่งวิ่งทำไมมันตีห้ามาดูให้เขาก่อนไม่ได้ก่อน แล้ว ไม่ได้ เราพูด นี่นี่มัน จากที่ไป เราลงมีรถไฟว่าว่า เราพูด นะ
เดี๋ยวผมขึ้นไป ดูด้านบนนะครับ ภาพเสียงชัดไหมครับขอ อ่าคอมเมนต์ถูกใจนะผมไม่ไม่แน่ใจว่าภาพเสียงชัดหรือเปล่านะฮะ ท่านผู้ชมภาพเสียงชัดไหมตอบหน่อยผมไม่รู้นะที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ได้ยินกันหรือเปล่า นะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนสะพานลอย ที่ข้าม ไปฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ